สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิป แต่ละคลิปที่คิตตี้จัง Channel ได้เผยแพร่ออกไปนะคะ ถือเป็นความเชื่อ เฉพาะบุคคลเลยนะคะ ถ้าหากใครไม่เชื่อก็สามารถเลื่อนผ่านและปล่อยผ่านได้เลยนะคะ วันนี้คิตตี้จังก็ จะ พามาทำคลิปนะคะ วิธีการล้างคุณไสยล้างขับไล่ สิ่งของอัปมงคลต่างๆ ทั้งหลายแหล่ที่มาจากลมพัดลมเพ หรือสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ ที่เข้ามาลอยนวลอยู่ในบ้านเรา โดยที่เราไม่รู้เลยนะคะ วิธีนี้ก็คือเป็น ข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือน สมุนไพรใกล้ตัวเรานั่นเองนะคะ ก็จะมี เกลือเม็ดแล้วนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ดอกไม้1ดอก ดอกอะไรก็ได้จะเป็นดอกมะลิก็ได้ ดอกแก้วก็ได้นะคะ มะกรูด2ลูกนะคะ ขมิ้น1แง่ง และก็ ใบมะกรูด9ใบนะคะ จะนำสิ่งของเหล่านี้ มาทำใส่ขันนะคะ เพื่อสาดล้างขับไล่สิ่งอัปมงคลนะคะ เพิ่มพุทธคุณ จากเดิมที่เรานำน้ำเกลือสาดล้าง แต่วิธีนี้เป็นวิธีเพิ่มพุทธคุณและเพิ่มความขลัง ในการขับไล่สิ่งที่ไม่ดีต่างๆออกไปนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเตรียมน้ำใส่ขันมาแบบนี้เลยนะคะ ใส่ขันใส่ถ้วยใส่กระมังอะไรก็ได้นะคะ เทเกลือ ที่เรามีนะคะ เตรียมไว้1ช้อนโต๊ะลงไปนะคะ ดอกไม้นะคะ ใส่ไปนะคะ แล้วก็จะเป็นใบมะกรูดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ทั้งหมด 9 ใบนะคะ ย้ำนะคะ ไม่ต้องฉีกนะคะ ห้ามฉีกเด็ดขาดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ 9 ใบนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องฉีก นี่ก็เป็นขมิ้นนะคะ 1 แง่ง ที่เราหามาให้เราหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะทุบใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ ผิวมะกรูดนะคะ 2 ลูกนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ แล้วก็มะกรูดนะคะ บีบไปค่ะ บีบน้ำใส่ไป 2 ลูกนะคะ บีบใส่ไป แบบนี้เลยนะคะ คนแบบนี้เลยนะคะ วิธีนี้ เป็นวิธี การทำน้ำขับไล่สิ่งอัปมงคลทั้งหลายแหล่และคุณไสย ที่คนที่คิดร้ายกับเราคิดที่ไม่ดีกับเรานะคะ เราไม่รู้นะคะ เป็นของลมพัดลมเพที่ปล่อยมาข้างแรมเดือนดับกลางค่ำกลางคืนนะคะ ปล่อยมาเราไม่รู้นะคะ ให้ทำ ใบมะกรูดกับลูกมะกรูด ก็เป็นการขับไล่ คุณไสยนะคะ เป็นสิ่งของที่ขับไล่คุณไสยส่วนเกลือ ขับไล่สิ่งอัปมงคลต่างๆ ส่วนขมิ้นนะคะ ใช้แล้วจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ให้ทำนะคะ เสร็จแล้วไปทำที่ไหน ถ้าใคร ยังไม่มีโอกาสและเวลาทำในวันนี้ให้ตั้งหน้าหิ้งที่สวดมนต์ค้างไว้1คืนแล้ว พรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากใครสะดวกและจะทำเลย ให้ไปราดที่หน้าประตูนะคะ ราดออกไปอย่าให้น้ำไหลย้อนกลับนะคะ ให้ราดเทสาดไปเลยนะคะ อย่าเช็ดอย่าถู ปล่อยให้น้ำแห้งเองถือว่าเสร็จพิธีนะคะ ตอนเวลาสาดเวลาราดไปเราก็บอกกล่าวไปว่าสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ คุณไสยมนต์ดำลมพัดลมเพสิ่งอัปมงคลเสนียดจันไรต่างๆ ให้หลุดออกไปจากน้ำที่ทำราดนี้ทั้งหมดนะคะ เทราดจาก ประตูคันประตูลงไปเลยนะคะธรณีประตูลงไปเลยนะคะ เทราดไปอย่าให้ไหลย้อนกลับ ให้ น้ำ แห้งเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับใครที่อยู่ห้องเช่าคอนโดต่างๆ ไม่ใช่บ้าน ไม่สะดวก ที่จะเท และทำความ ขับไล่สิ่งอัปมงคลต่างๆได้แบบนี้ ให้เรานำผ้าสะอาดๆหนึ่งผืนชุบน้ำนี้ไปเช็ดที่ขอบประตูเลยนะคะ ขอบประตูทางเข้าของบ้านเรานะคะ ประตูที่เราเหยียบข้ามมาเข้าภายในตัวบ้านเราเลยนะคะ สัก3 ครั้งนะคะ อย่าข้ามไปข้ามมาเด็ดขาด ให้ขอบประตูแห้งก่อนนะคะ ถือว่าเสร็จพิธีเช่นกันค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ